13 คุณแม่หนูพิศสุขศรีก็ได้จากลูกๆหลานๆจากญาติพี่น้อง จากผู้เป็นที่รักที่เคารพ ไปอย่างสงบ สิริอายุได้ 60 ปี 9 เดือน กับอีก 5 วัน อกุศลกรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีที่คุณแม่หนูพิศสุขศรีได้ล่วงเกินท่านทั้งหลาย เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ทั้งโดยเจตนาและไม่มีเจตนาขอท่านทั้งหลาย ได้โปรดอโหสิกรรมนั้นแก่คุณแม่หนูพิศสุขศรีด้วยเทอญ กุศลกรรมใดที่เป็นคุณงามและก็ความดี ที่คุณแม่หนูพิศสุขศรีได้ทำไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งดวงวิญญาณของคุณแม่หนูพิศสุขศรีไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพด้วยเทอญ คุณแม่หนูพิศสุขศรีบัดนี้ ก็เหลือไว้แต่คุณงามและความดีที่ให้เราท่านทั้งหลาย ได้รำลึกนึกถึงและหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่สามารถส่งดวงวิญญาณของคุณแม่หนูพิศโปรดรับทราบไว้ด้วยเถิดว่าขณะนี้ ลูกๆและหลานญาติพี่น้อง รวมผู้เป็นที่รักที่เคารพในตัวของคุณแม่หนูพิศยังรักและยังอาลัยในการจากไปของคุณแม่หนูพิศครั้งนี้เป็นยิ่งนัก ขอให้คุณงามและความดีทั้งหลายที่คุณแม่หนูพิศสุขศรีได้กระทำไว้ในเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่จงช่วยน้อมนำเอาดวงวิญญาณของคุณแม่หนูพิศสู่สุคติในสัมปรายภพด้วยเทอญ ฝากกลอนนี้ส่งไปถึงใจแม่ ลูกรักแท้ทุกสายใยส่งไปถึง หมื่นแสนล้านความทรงจำยังคำนึง รักยังตรึงตราใจลูกด้วยผูกพัน ถึงเวลาต้องลาไกลอาลัยเศร้า ลูกยังเฝ้าห่วงแม่แท้มิแปรผัน ขออำนาจผลบุญหนุนนำพลัน ให้แม่นั้นมีสุขสันต์นิรันดร ครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ เพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับดวงวิญญาณของผู้วายชนม์นะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับ ให้ทุกท่านได้ลุกยืนขึ้นหันหน้ามาทางวิชาคารสงบนิ่ง 1 นาทีครับ ด้านในศาลาไม่ต้องลุกนะครับ